ไฟผมแรกๆก็ติดนะ ตอนนี้ก็ไม่ติดละ ทุกคน เฮ้ย มาแล้ว โอ้ มาถึงปุ๊บก็มาขอกินเลย เดี๋ยวผมจะลองชวนไป
เร็ว ของกิน ของกิน
ลุงอย่าเพิ่งเข้ามาหาผมดิ ของกินเหรอ ได้ ลุงอย่าเพิ่งเข้ามาหาผมดิ ลุงอยู่ตรงนั้นไปก่อน ลุง เย็นคุยกันก่อน เล่นเอาซะตกใจนะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ทุกคนครับ เดี๋ยววันเนี้ยผมจะไปที่ที่พี่แฝดเล็กอะเคยมานั่งพักหรือทำอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วจู่ๆมีชายแปลกๆคนหนึ่งนะ มาขอพี่แฝดเนี่ย มาขอของกินกับพี่แฝดนะ เดี๋ยววันเนี้ยผมจะไปดูที่ตรงนั้นนะ เพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าชายคนนั้นอะเป็นใคร หรือเป็นพวกคนไม่ดีหรือเปล่ามาหลอกล่ออย่างเงี้ยนะ เดี๋ยววันเนี้ยผมจะลองเข้าไปถามดู แต่ก่อน <coughs> แต่ผมเข้าไปถึงเนี่ย ผมจะเข้าไปก่อไฟก่อนนะ เหมือนส่งสัญญาณให้เขาออกมา ก็ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อให้ผมเนี่ยมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับ ไปทุกคน เดี๋ยวผมจะไปที่ตรงนั้นละ มาทุกคน ตอนนี้ก็เดินมาได้สักพักใหญ่ๆ แล้วก็คงได้ยินเสียงกันนะครับทุกคน เสียงน้ำนะ เพราะว่าผมก็เดินมาได้สักพักใหญ่ๆ แล้ว แล้วก็ถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะ ก็ตอนเนี้ยผมคาดว่าก็คงจะถึงแล้วอีกไม่กี่นาที เพราะว่าเสียงน้ำเนี่ยมันฟังดังชัดมากเลยทุกคน นี่ไงทุกคน มาจะถึงแล้วนะ นี่ทุกคน ผมมาถึงแล้วนะ เห็นไหม อย่างน้ำแรงด้วย เหมือนจะมีน้ำฝนนะ ที่ตกลงมาแล้วทำให้น้ำตรงเนี้ยขุ่นนะ เพราะผมมา ที่ผมไม่ได้มานะทุกคน ผมขออภัยนะ ที่ผมเห็นในคลิปพี่แฝดที่พี่แฝดมานะ น้ำยังใสกว่านี้เลยนะ นี่น้ำขุ่นมาก ดูดิ แรงจัดเลย มาทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ย จะมาขอ จุดฟงจุดไฟตรงนี้ก่อนนะ มาทุกคน มาขอตั้งกล้องจุดไฟก่อน ก่อไฟไว้ก่อนนะ เสียงอาจจะดังนิดหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่า น้ำค่อนข้างที่จะแรงและเสียงดัง ก็ต้องขออภัยในจุดนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอลดเสียงสักครู่นะทุกคน เพราะว่า ขอก่อไฟ ติดก่อนนะครับ มาทุกคน เดี๋ยวขอทำการก่อไฟแล้วนะ หาฟืน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขอทำการจุดไฟให้ติดเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาพูดคุยกับทุกคนนะ ซ้ำไปอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ ขอใบไผ่ไปไว้สักหน่อยนะทุกคน ที่จะไว้ ทุกคน นี่ จุดไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็นั่งตรงนี้เลย ก็รอไฟติดนะทุกคน ผมอยากจะบอกว่าที่ตรงเนี้ย ตอนน้ำใสเนี่ย น่าเล่นมากเลยนะ ผมเจอในคลิปพี่แฝดแล้วอะ น้ำมันใสมาก แต่เสียดายวันนี้ไม่ได้ดูน้ำแบบใสๆเลยนะ ต้องมาดูน้ำขุ่นๆกัน ก็คลิปก่อนหน้านี้ก็ไปดูในคลิปของช่องพี่แฝดได้นะ ที่พี่แฝดมาเจอชายแปลกๆคนหนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ยที่เข้ามาขอของกินกับพี่แฝดนะ พี่แฝดเล็กนะ ไปดูกันได้เลย เดี๋ยวผมก็จะนั่งรอ คุณลุงไปเรื่อยๆก่อนเลย ผมว่าเขาก็คงต้องออกมาแหละ เขาก็คงจะคิดว่า พี่แฝดคงจะกลับมาที่นี่ เพื่อมาหาเขาหรือเปล่า ที่ผมมาที่เนี่ย ผมก็อยากจะ มารู้นะ อยากรู้ไม่ใช่มารู้นะทุกคนต้องขออภัยด้วย ผมอยากรู้ว่าเขาเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเขาเป็นคนดี ถ้าเขาไม่มีที่อยู่นะทุกคน ผมก็จะหาที่อยู่ให้กับเขา ให้เขาเนี่ย ไม่ต้องมาเร่ร่อนวนเวียนอยู่ในป่านี้นะ ให้เขาได้ไปอยู่ที่ดีๆกัน ไปทุกคน เดี๋ยวขอ นั่งรอลุงไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าลุงจะออกมานะ รอ พิงไฟตรงนี้ไปด้วยเลย เพราะว่า มันก็มียุงนะ ไฟผมแรกๆก็ติดนะ ตอนนี้ก็ไม่ติดละ ขอทำการก่อไฟอีกสักหน่อยนะทุกคน หาให้มันติดก่อนตอนนี้ มันดับไปแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมขอเพิ่มยางรัดไปก่อน เพราะผมเตรียมยางรัดมาเยอะนะทุกคน แรกๆก็เหมือนจะติด พอไปมาไปมากลับไม่ติดเลยนะทุกคน ที่มันไม่ติดก็เพราะว่าไม้มันชื้นด้วยแหละนะทุกคน รอก่อนทุกคน ไม้มันชื้นนะทุกคนมันเลยติดยากนิดหน่อย โอ้ เอาเท่าที่ได้นะทุกคนเดี๋ยวยังไง ไฟเนี่ยควันมันเนี่ยมันก็ต้อง ส่งไปถึงนู่นอยู่แล้วนะ ผมว่าคนที่อยู่ในป่าเนี่ยจมูกดีกว่าพวกผมอีกนะ อีกอย่างก็จักจั่นก็เยอะนะทุกคน ไฟไม่ติดทุกคน มาได้ไงก็ไม่รู้นะทุกคนเนี่ย ติดยากมากเลยทุกคน รู้เลยทุกคนเอาแค่ควันก็พอนะ ไล่ยุงให้ผมได้ก็ยังดีแล้วก็ ส่งสัญญาณเนี่ยไปหาถึง คุณ ลุงที่อยู่ในป่าคนนั้นนะ เสียดายมากเลยทุกคนถ้าที่ตรงเนี้ยน้ำมันใสผมก็จะขอลงไปอาบสักหน่อยหนึ่งนะแต่ น้ำมันดำขนาดนี้ผมก็ ไม่กล้าลงไปเล่นเหมือนกันกลัวว่าจะมีตัวอะไรไหลมากับน้ำนะทุกคน มาทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอรอคุณลุงก่อนนะ ถ้าคุณลุงออกมาเนี่ย ผมจะถ่ายให้ดูนะ ตอนนี้ผมขอประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ไปก่อนนะทุกคน ถ้าพลังงานแบตเตอรี่ผมหมดไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะไม่ได้ถ่ายให้พวกพี่ๆทุกคนได้ชมกันนะ ไปทุกคน ไว้พบกันตอนที่เจอคุณลุงคนที่อยู่ในป่านี้นะ ไป ตอนนี้ผมก็หลับไปด้วยนะ แล้วก็รอคุณลุงมาได้สักพักหนึ่งละ ก็ผมไม่เห็นวี่แววอะไรเลยนะ และอีกอย่างตอนเนี้ย อ้าว ทุกคน เฮ้ย มาแล้ว โอ้ มาถึงปุ๊บก็มาขอกินเลย เดี๋ยวผมจะลองชวนไปก่อนนะ ก็จะให้เขาไปหาของกินที่บ้านผมก่อน เพราะว่าทางที่จะ ได้ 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 ทางที่จะไปหมู่บ้านใส่หมอกต้องผ่านบ้านผมก่อนนะ ไปทุกคน เดี๋ยวเปิดกล้องหลังนะ ลุง ลุงหิวเหรอ หิว ผมก็ไม่ได้เอาอะไรมาด้วย
หิว ของกิน ของกิน
ลุงอย่าเพิ่งเข้ามาหาผมดิ ของกินเหรอ ได้ ได้ลุง เดี๋ยวผมเนี่ย จะพาลุงไปหาของกิน ลุงไปกับผมไหม ลุงอย่าเพิ่งเข้ามาหาผมดิ ลุงอยู่ตรงนั้นไปก่อน ลุง ลุงอยู่เฉยๆก่อน ลุง ผมตกใจหมด ลุงอยู่เฉยๆ รู้หิวอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไป ใจเย็นๆ คุยกันก่อน เล่นเอาซะตกใจนะ คือผมจะมาบอกลุงว่า ผมจะให้ลุงไปอยู่กับผมไปไหม มีของกินด้วย จะได้ไม่ต้องมาคอยหาของกินบริเวณนี้
ที่ไหน
ที่ที่ผมดูแลอยู่ ไปไหม
ตรงไหน
ตรงนู้น ไกลอะ ไกลจากตรงนี้อีก
เมีย
เออ เดี๋ยวเอาไปด้วย เดี๋ยวเอาไปด้วย ไปไหม ไปถามลูกกับเมียก่อนก็ได้ เพราะว่าที่ตรงนั้นน่ะ ไม่ต้องมาคอยหาของกินแบบนี้ ที่นู่นน่ะ มีของกินแบบ ไม่ต้องไปหาเลย มีของกินให้เลยที่นั่นน่ะ มีบ้านให้อยู่ด้วย เออ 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 พอ พอ ลุง ลุง พอ พอก่อน เดี๋ยวผมล้ม หิว ได้ เดี๋ยวผม ก่อนจะไปที่หมู่
เร็ว เร็ว
ไปนั่ง นั่ง ไม่ได้เอาอะไรมา เดี๋ยวไปกับผม ไปที่บ้านผมก่อน เดี๋ยวผมไปที่บ้านผม พาไปกินข้าวก่อน เออ ลุง อ๋อ ลุง ลุงใจเย็นๆ ดิ รู้ว่าหิว
หิว
ลุง ถ้าลุงทำอย่างนี้ผมไม่พาไปแล้วนะ หิวก็อยู่เฉยๆ ดิ โอ้ ถ้าลุงเป็นอย่างนี้ผมไม่ช่วยลุงละ ลุงจะเข้าทำร้ายผมอ่ะ ผมอุตส่าห์จะช่วยลุงนะ รู้ รู้แล้วว่าหิวอ่ะ ถ้าทำแบบนี้ไม่ช่วยหรอก รู้ว่าหิวก็ยังจะมาทำร้ายคนอื่นที่คอยมาช่วยเหลืออีก
กลับไปหาลูกเมีย ช่วยนะ
เออ เดี๋ยวพาไปกิน อดทนอีกหน่อยหนึ่งดิ ไปเอาลูกเมียมาด้วย ไป ไปพร้อมกัน มาทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาลุงเข้าไปกับผมนะ พาไปบ้านผมก่อน พาไปกินข้าวก่อน ดูจากสภาพแล้วร้องหิวหิวหิวเข้ามาทำร้ายผมนะ แต่ก็ไม่ได้รุนแรงแบบขั้นที่ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะ โอเค ไป ไปเอาลูกเมียมา เดี๋ยวจะรออยู่ที่นี่นะ ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวผมก็จะขอนั่งรอตรงนี้ก่อนนะทุกคน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ดีเนี่ย ผมก็จะอัปเดตให้พี่ๆ ดูกันนะ ตอนนี้ผมขอปิดคลิปก่อนและรอคุณลุงมา แล้วก็จะเดินทางไปที่บ้านผม ให้คุณลุงเนี่ยได้รับประทานข้าวก่อนนะ ก่อนจะเดินทางไปที่หมู่บ้านสายหมอกครับทุกคน ไป